बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดียแล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชียกลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอกประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่ 123 จะนำพาท่านทั้งหลายไปค้นหาร่องรอยของพระพุทธรูปโบราณที่ veluvan เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตก ด้วยโปรแกรม Google Earth ที่นี่ก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ จุดที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือพระเวฬุวันมหาวิหารซึ่งก็ตั้งอยู่ทางด้านเหนือของกรุงราชคฤห์เดิม นครราชคฤห์นั้นก็มีภูเขาล้อมรอบทั้ง5ด้านเรียกว่าเบญจคีรีนคร เราจะไปชมสถานที่กำเนิดเกิดขึ้นของวันมาฆบูชา เรื่องราวของพระเวฬุวันมหาวิหารนั้นได้ให้รายละเอียดแล้วในตอนที่ 90 ท่านใดสนใจก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ในตอนที่ 90 ที่ผ่านมา พระเวฬุวันมหาวิหารนั้นในปัจจุบันนั้นได้รับการดูแลจาก กรมป่าไม้ของอินเดียไม่ใช่หน่วยงานทางด้านโบราณคดีได้รับการปรับปรุงพัฒนาให้ดูดีสะอาดสะอ้านมากขึ้นแต่ก็แลกมาด้วยค่าเข้าชมสำหรับชาวต่างประเทศนั้นก็หลายรูปีอยู่พอสมควรเหมือนกัน จุดนี้เขียนว่ามหาธรรมเจติยะ แถวที่สองเขียนว่าโอวาทปาติโมกขะอุโปสถะแอเรีย เวลุวนะมหาวิหาระ ความจริงนั้นพระเวฬุวันนั้นเป็นภาษาบาลีถ้าเป็นสันสกฤตจะออกเสียงเป็น venuvan ป้ายก็บอกว่าได้จัดทำขึ้นในปี 2559 ทำพิธีเปิดโดยพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาก็มาทำพิธีเปิด ท่านทั้งหลายตรงบริเวณนี้ในอดีตเป็นเนินโบราณสันนิษฐานว่าเป็นซากสถูปเก่า สถูปแห่งนี้สร้างเป็นอนุสรณ์ว่าที่นี่เป็นที่กำเนิดของวันมาฆบูชาจาตุรงคสันนิบาตในวันเพ็ญเดือนสาม เมื่อวันเวลาผ่านไปพันกว่าปีบริเวณแถวนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปสถูปก็ถูกทำลายตามกาลเวลา จนเหลือเพียงพระพุทธรูปโบราณสมัยปาละประดิษฐานอยู่ ในยุคแรกๆที่ชาวพุทธได้มาจาริกแสวงบุญก็จะเห็นพระพุทธรูปโบราณสมัยปาละประดิษฐานอยู่ที่นี่แต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระพุทธรูปใหม่ สร้างด้วยปูนซีเมนต์ในปีพ.ศ. 2536 ครั้นต่อมามีการบูรณะเพิ่มเติมในวันที่ 29 พฤษภาคม 2561 โดยพระอาจารย์อริยวังโสและพระสงฆ์ไทยรวมทั้งพุทธบริษัทชาวไทยหลายกลุ่ม แล้วพระพุทธรูปโบราณนั้นหายไปไหน เป็นคำถามที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เราจึงได้ออกสอบถามซักถามผู้คนโดยเฉพาะชาวอินเดีย ในที่สุดจึงได้ทราบว่า พระพุทธรูปโบราณจาก veluvan นั้นทุกวันนี้ไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจพิหารชารีฟแทน พวกเราเกิดความสงสัยจึงเดินทางไปว่าตอนนี้พระพุทธรูปที่นำมาจาก veluvan นั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ออกเดินทางจากพระเวฬุวันมหาวิหารไปถึงพิหารชาลีฟไม่ไกลประมาณ 18 กิโลเมตรทางทิศเหนือ ก็ผ่านบ้านเรือนของชาวบ้านที่เป็นตลาดร้านค้าผู้คนก็ขวักไขว่เยอะแยะมากมายอยู่ที่ไหนก็มีผู้คนเต็มไปหมดเพราะอินเดียนั้นมีประชากรอยู่ 1,300 กว่าล้านเศษๆจะแตะ 1,400 ล้านเร็วๆนี้ ในที่สุดเราก็มาถึงสถานีตำรวจ ป้ายที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นั้นเป็นภาษาฮินดี ถ้าเป็นสถานีตำรวจเขามักจะทาสีเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินคนละครึ่งเขียนว่าวิหารฐานาแปลว่าสถานีตำรวจวิหารหรือเรียกให้เต็มก็คือวิหารชารีฟนั่นเอง จากนั้นเราก็เดินมาว่าพระพุทธรูปนั้นประดิษฐานอยู่ที่ไหน ในที่สุดเราก็มาเจอองค์พระนั้นประดิษฐานอยู่ที่นี่ท่านทั้งหลาย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำซุ้มประตูให้บริเวณด้านหน้าของสถานีตำรวจแล้วก็มีลูกกรงเหล็ก ทาสีแดงกั้นไว้เพื่อป้องกันขโมย ในขณะเดียวกันก็มีพระพิฆเนศโบราณประดิษฐานอยู่ด้านข้างด้วย พระพุทธรูปองค์นี้ เดิมประดิษฐานอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหารอย่างที่อาตมาเล่าให้ฟัง ต่อมาก็ถูกพวกขายของเก่าหรือพวกขโมยลักเอาไปขายในตลาดมืดถึง2 ครั้ง2 คราเลยทีเดียว ในที่สุดตำรวจจึงได้ย้ายมาประดิษฐานอยู่ที่สถานีตำรวจอย่างถาวร ตั้งแต่ปี 2529 หรือปีค.ศ. 1986 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ อาตมาเคยเดินทางมาเยี่ยมองค์พระพุทธรูปองค์นี้เมื่อปี 2553 ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็จะเห็นว่าพระพุทธรูปในสมัยนั้นยังไม่มีการทาสีองค์พระยังเป็นลักษณะธรรมชาติแท้ๆก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณประตูทางขึ้นสถานีตำรวจเหมือนกับให้เป็นยามเฝ้าตำรวจเลยทีเดียว แต่พอมาถึงปัจจุบันวันเวลาก็ผ่านไป 12 ปีพระพุทธรูปองค์นี้จึงถูกนำมาประดิษฐานที่ซุ้มทำขึ้นมาต่างหาก องค์พระนั้นสร้างประมาณพ.ศ. 1400 ทำจากหินดำสมัยราชวงศ์ปาละสูงทั้งหมดนั้นก็คือ57 นิ้ว ด้านข้างนั้นก็จะมีสถูป2 องค์แกะสลักไว้ทั้งสองฝั่ง ที่ประภามณฑลนั้นน่าสนใจมากท่านทั้งหลายเป็นคาถา ที่พระอัสสชิเถระแสดงธรรมโปรดอุปติสสะจารึกไว้อุปติสสะนั้นต่อมาก็คือพระสารีบุตรนั่นเองเขียนเป็นภาษาสันสกฤตอักษรเทวนาคลี ข้อความก็เขียนว่า เยธรมาเหตุประภวาเหตุมเตชามตถาคโตหยวดัตเตชามจะโยนิโรธจะเอวัมวาทีมหาสรมณหะ ก็แปลว่าธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตเจ้าตรัสซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น การเข้าไปดับเสียซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นวงเล็บเป็นการดี พระมหาสมณเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ นี่คือคาถาที่พระอัสสชิแสดงธรรมโปรดอุปติสสะซึ่งต่อมาก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเข้ามาบวชในพุทธศาสนากลายเป็นพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระศาสดานั่นเอง เพื่อให้เกิดความชัดเจนพวกเราก็เอาตลับเมตรที่พกมาจากเมืองไทยเอาไปวัดความสูงขององค์พระด้วย ความสูงนั้นวัดจากพื้นตั้งแต่พระบาทจนกระทั่งถึงพระเศียรอยู่ที่57นิ้วพอดี นี่คือพระพุทธรูปโบราณที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ส่วนที่พระเวฬุวันนั้นเป็นพระพุทธรูปใหม่ที่ทำจากคอนกรีต มีคำถามว่า แล้วพระพุทธรูปโบราณองค์นี้จะมีโอกาสกลับไปประดิษฐานอยู่ที่พระเวฬุวันหรือไม่ อนาคตเท่านั้นจะบอกได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร